สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมขบวน 40 และขบวน 255 ที่สถานีทับสะแกครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 40 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ก็ผ่านมาเจอพอดีครับ Special Express Rail Car Number forty from สุราษฎร์ธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ ก็ผ่านไปเวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ สถานีทับสะแกครับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านไปครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมเผอิญผ่านมาแล้วก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ เลยเอาคลิปมาฝากกันครับ ให้รับชมให้หายคิดถึงครับ หลังจากขบวน 40 ผ่านไปสักพักใหญ่ครับ ก็เวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีครับ ขบวนรถธรรมดานะครับ ก็กำลังจะเข้าสถานีทับสะแกครับ เป็นรถธรรมดาขบวนที่ 255 ธนบุรีหลังสวนครับ Ordinary Train Number two five five from Thonburi to หลังสวนรถจากทำการเป็น จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าสามแปด นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีขบวน 255 ออกจากสถานีทับสะแกครับก็ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ